พี่น้องจ้ามื้อนี้นำเสนอฮูปูสวิตเอ้ย ฮูหนูสวิตเซอร์แลนด์จ้า มันคล้ายๆฮูกะปูบ้านเฮาเลยจ้าเยอะมากเลย อดถ่ายมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งกันบ่ได้เนาะ หลายกันอีหลีจ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ ฮูเพิ่นขวยเพิ่นน่ะ ติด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 กันเลยจ้าเบิ่งแหน่ ถามแฟนเมื่อกี้แล้วว่ามันฮูอิหยังมันฮูกะปูบ่ แฟนเลาหัวเราะจ้าเลาบอกว่าฮูหนูว่าซั่น โอ้ย จ้าอยู่ข้างสวนผัก <laughs> โอ้ยเบิ่งเด้อ เบิ่งใส่กันจ้า มันเยอะอีหลีเด้ เต็มไปหมดเลย ถ้าเป็นบ้านข่อยนี่บ่เหลือเด้อนี่เด้อถูก สังหารเลยล่ะนี่ ถูกสังหารใส่ข้าวแลงแล้ว